คุณเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าคะที่เคยคิดว่าแคลเซียมเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ได้สำคัญเลยเพราะเราก็โตแล้วเนาะเราเลยไม่ได้ทานนมถูกต้องไหมคะแต่ความจริงแล้วเนี่ยกระดูกของเราเหมือนเป็นธนาคารแคลเซียมและในร่างกายเราน้ำหนักส่วนมากเนี่ยทราบหรือเปล่าว่ามาจากกระดูกถ้าเราไม่ทานแคลเซียมเลยหรือเราไม่ทานนมไม่ทานปลาตัวเล็กเลยค่ะร่างกายจะดึงแคลเซียมจากกระดูกมาใช้เรื่อยๆเลยค่ะเพราะการทานแคลเซียมเนี่ยเหมือนฝากธนาคารถ้าคุณไปทานตุ้มเดียวเลยดูดซึมไม่หมดนะอันเนี้ยจะบอกให้หลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบนะคะแล้วถ้าทานแคลเซียมเนี่ยเลือกยังไงดีแนะนำค่ะแคลเซียมที่ดีเนี่ยต้องมีทั้งแคลเซียมคาร์บอเนตแคลเซียมซิเตรตวิตามิน ดี สาม และแมกนีเซียมนะคะซึ่งจะต้องอยู่ในอัตราส่วนที่สมดุลด้วยแคลเซียมแต่ละอันเนี่ยต่างกันยังไงคะต่างกันเรื่องการดูดซึมนะคะแล้วก็สารตั้งต้นส่วนวิตามิน ดี สาม ก็ช่วยให้แคลเซียมดูดซึมได้ดีขึ้นเหมือนกันค่ะแมกนีเซียมช่วยทั้งเรื่องการดูดซึมและทำให้กล้ามเนื้อคลายตัวนะคะไม่เป็นตะคริว นอกจากคนธรรมดาที่อายุเลย สามสิบ ที่ควรจะกินแคลเซียมแล้วเนี่ยนอกจากนั้นที่สำคัญมากๆเลยคือคนที่เตรียมจะตั้งครรภ์หรือสตรีที่อายุเยอะค่ะในกรณีที่เป็นสตรีตั้งครรภ์ถ้าแคลเซียมไม่พอทราบหรือเปล่าคะว่าอาการตะคริวเนี่ยมันลุกมันบุกคุณแน่นอนค่ะตอนกลางคืนเนี่ยคุณแทบจะไม่ได้นอนเลยนั่นเป็นอาการของการที่ขาดแคลเซียมไม่พอหรือบางคนที่นอนหลับไม่สนิทก็คือเป็นอาการของการขาดแคลเซียมไม่พอนะคะมีอะไรอีกบ้างผมเปราะค่ะหรือว่าฟันผุง่ายหรือว่าเวลาคุณเดินเตะอะไรนิดนึงกระดูกก็ร้าวและหรืออาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อทั้งหมดเป็นสัญญาณของการที่ร่างกายมีแคลเซียมไม่พอนะคะถ้าคุณจะเลือกกินแคลเซียมค่ะง่ายๆเลยเลือกที่มีแคลเซียมวิตามิน ดี สาม และแมกนีเซียมให้รวมอยู่ในเม็ดเดียวกันเพราะความสะดวกค่ะและจะต้องอยู่ในสัดส่วนที่สมดุลเพราะถ้าไม่สมดุลเนี่ยอาจจะเกิดการตกค้างเป็นนิ่วหรือเป็นปัญหาตามมาทีหลังได้นะคะเอาวิธีคิดง่ายๆนี้ค่ะไปคิดดูเนาะจากข้อมูลที่แอมพูดมาทั้งหมดเนี่ยค่ะทั้งหมดคุณเลือกง่ายมากเลยแคลเซียมตัวที่แอมบอกหาซื้อไม่ได้ตามร้านนะคะคุณต้องถามหาแมกนีแคลดีจาก USANA เท่านั้นค่ะมีทั้งแมกนีเซียมแคลเซียมและวิตามิน ดี สาม ครบถ้วนในเม็ดเดียวค่ะหาทานดูนะคะ